ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันเรื่อง อริยสัจสี่นะครับซึ่งผมได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับก็จะเป็นการมา คล้ายๆกับว่ามาเอา เนื้อหานะครับมาเพื่อจะให้ท่านที่ อาจจะไม่ได้เข้าฟังหรือท่านที่เข้าฟังมาแล้วอาจจะ ยังไม่เข้าใจหรือจำเนื้อหาบางส่วนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ก็จะได้เป็นประโยชน์ในส่วนหนึ่งนะครับ อริยสัจสี่นั้นนะครับก็คือความหมายจริงๆก็คือคำว่า เป็นสัจจะความจริงของธรรมชาติหรือของตัวเรานี่แหละเป็นหลักนะครับของคนเรานี่แหละเพราะว่าเป็นคุณสมบัตินะครับที่มีอยู่ในตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปัญหาก็ดีหรือตัวผล ที่เกิดจากการแก้ปัญหาเป็นการพ้นไปจากปัญหาแล้วก็จะได้รับสิ่งที่ว่าเป็นไม่มีทุกข์นะครับก็จะเป็นความที่เรียกว่าเป็นสัจจะความจริงที่คนเราเป็นแบบเนี้ย คือว่าเพราะอริยสัจสี่นะครับคนเราจึงมีคุณสมบัติแบบนี้นะคือมีคุณสมบัติที่ว่าเป็นความทุกข์ นะที่มีอยู่ประมาณเนี้ย จริงๆคำว่าความทุกข์เนี่ยมันมีสองด้านนะครับคือ อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหมครับทีนี้คำว่าทุกข์เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะ จริงๆมันก็คงไม่ใช่ด้านหรอกมันเป็นสองอย่างก็คือพระพุทธองค์ตรัสว่าความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตายนะครับคือชาติ ชราพยาธิ มรณะใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสภาวะทุกข์ ส่วนทุกข์อีกอย่างหนึ่งพระองค์ตรัสว่า สรุปแล้วก็คือเบญจขันธ์ซึ่งประกอบด้วยอุปาทานนั้นเป็นทุกข์นะครับอันนี้สำหรับเรียกว่าเป็นรายละเอียดหรือนิยามของทุกข์นะครับ ทีนี้ว่า ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นทุกข์ที่แก้ไม่ได้นะครับหมายถึงว่ามันจะต้องเป็นไปอย่างนั้น ทุกข์ที่แก้ได้เนี่ยหมายถึงอุปาทานเนี่ยนะเป็นทุกข์ที่คนเราจะแก้ได้แล้วก็ ทุกข้อนี้จะไปโยงกับอริยสัจข้อที่2คือว่าสมุทัยหรือเหตุปัจจัยของ ความทุกข์ที่เป็นอุปาทานนี่ก็คือ ตัณหานะครับเพราะว่าตัณหาจึงมีอุปาทานเพราะว่ามีการเสพการอะไรเนี่ย จะเป็นการเสพของจิตใจเรามีความอยากมีตัณหาจึงทำให้เกิดอุปาทาน ที่เป็นผลขึ้นมาเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับ ก็เป็นคู่ของทุกข์กับ ปัจจัยของทุกข์หรือสาเหตุของทุกข์นะครับ ซึ่งก็เป็นสัจจะนะครับเป็นสัจจะเป็นความจริงข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่สังเกตดีๆนะครับสัจจะข้อนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าเราไปประพฤติปฏิบัติตามข้อ3ข้อ4นะครับจริงข้อปฏิบัติข้อ4ผลก็คือข้อ3นะครับกรณีโรธกับมรรค แต่ทีนี้ผมจะย้อนกลับมาพูดถึงทุกข์นะครับ ให้เข้าใจละเอียดก่อนนะเมื่อฟังว่าทุกข์คือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายและอุปาทานในสภาวะทุกข์นั่นแหละนะ ชัดๆก็คือว่าความเกิดของฉันความแก่ของฉันความเจ็บของฉันความตายของฉัน นะมันจะมีสองอย่างนะครับคือ ความเกิดนี่คือสภาวะทุกข์ความแก่นี่คือสภาวะทุกข์ความเจ็บนี่คือสภาวะทุกข์ความตายนี่คือสภาวะทุกข์ส่วนของฉันเนี่ยคืออุปาทานนะครับความเกิดของฉัน ความแก่ของฉันความเจ็บของฉันความตายของฉัน มันคือมันมีคำว่าคนเนี่ย คือตัวเราเนี่ยเข้าไปยึดในสภาวะทุกข์นั้น สภาวะทุกข์เนี่ยถ้าจะพูดก็คือว่ามันเป็นกระแสธรรมนะครับที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่ามีคนเข้าไปยึดนะครับคนในที่นี้มาจากไหนคนในที่นี้มาจาก ก็อยู่ในข้อนี้อยู่แล้วนะครับที่ว่า ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานเนี่ย แต่ว่า อุปาทานเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีอยู่ ในตัวอริยสัจมันมีในคำอธิบายนี้ใช่ไหมครับแล้วอุปาทานนี้ก็คือ เป็นยังไงล่ะ คือทุกข์เนี่ยมันจะกว้างกว่าคำว่าอุปาทานนะครับอุปาทานเราจะไปเห็นชัดอยู่ในกระบวนการของที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทซึ่งผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่าเวลามันจะไม่พอ ทีนี้ ถ้าดูดีๆผมเคยพูดว่า ในทุกข์กับสมุทัยเนี่ย ในคำว่าทุกข์เนี่ยมันจะไม่มีคำว่าสุขอยู่ในนั้นเลยนะครับ สุขอยู่ที่ไหนนะครับสุขจะไปอยู่ในอริยสัจข้อที่3คือนิโรธ โดยการปฏิบัติตามทางมรรคนะครับซึ่งข้อปฏิบัติจริงๆในตามทางมรรคนี่ก็คือ ไตรสิกขานะครับคือศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนานะครับนี่มันจะโยงกันไปอย่างนี้นะ อันนี้ทีนี้ถ้าเราเข้าใจชัดแล้วว่า สภาวะทุกข์นี่เราแก้ไขไม่ได้จิตใจเราก็จะพอจะเข้าใจก็คือว่าเราจะต้องไม่ไปยึดมั่นเอาใจนี้ไปยึดมั่นถือมั่นในสภาวะทุกข์เราถึงจะไม่ทุกข์ใจนะครับถ้าเราใจไปยึดมั่นถือมั่นในสภาวะทุกข์ซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงนี่เราก็จะทุกข์ใจนะครับมันเหมือนกันแบบ คัดง้างกันนะไอ้สภาวะทุกข์นี่จะไปจะไหลเลื่อนไปสู่การแตกดับแต่ว่า อุปาทานนี่ไม่อยากให้ มันไปคืออยากให้มันอยู่อยากให้มันไปตามความต้องการของตัวเองไม่อยากให้ สภาวะทุกข์เนี่ยไปสู่การแตกดับมันจึงเป็นการถูกบีบคั้น นะครับจิตใจเราก็เลยเป็นทุกข์ นะครับสำหรับคร่าวๆของอริยสัจสี่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆในการปฏิบัติเพื่อจะเอา จิตใจเราพ้นไปจากความทุกข์นี่มันจะมีรายละเอียดอีกมากนะครับที่ต้องพูดแต่ว่าตรงนี้ก็ได้แค่พื้นฐานว่า ทุกข์ที่เราจะแก้นั่นคือ อุปาทานนะครับเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยมาจาก สิ่งที่เรียกว่าตัณหาก็ต้องไปกำจัดตัณหาเพราะว่าหน้าที่นะครับ ตามอริยสัจสี่แต่ละข้อนี่ทุกข์สำหรับรู้ นะครับสมุทัยนี่ก็คือว่า สำหรับกำจัดใช่ไหมหรือทำลาย นิโรธนี่ก็คือทำให้เห็นทำให้แจ้งทำให้ปรากฏขึ้นมาส่วนมรรคนี่ก็คือประพฤติปฏิบัตินะครับให้ เรียกว่าให้เกิดผลขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้เท่านี้นะครับเมื่อเข้าใจประมาณนี้แล้วก็คงจะมี ความหนักแน่นหรือทิศทางของความเข้าใจที่ มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ